คนเกิดวันพุธกลางวันได้ไพ่กงล้อสมบัติ Wheel of Fortune นะครับช่วงนี้การเงินการทองมีสิ่งที่เข้ามาการงานมีสิ่งที่เข้ามา9ดาบนะครับ8เหรียญ10ถ้วย2เหรียญการงานต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจเมื่อช่วงเวลาและโอกาสเข้ามาการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงจะมีสิ่งต่างๆเข้ามาแบบไม่คาดคิดกะทันหันเพราะฉะนั้นต้องกล้าคิดต้องกล้าตัดสินใจนะคนวันพุธกลางวันผู้ใหญ่จะมีความสนับสนุนหรือผู้คน10ถ้วยเขาเรียกว่าคนของประชาชนคนส่วนรวมเข้าได้ดีสำหรับคนที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมพิธีกรศิลปินดารานักพูดนักที่จะเป็นไร้โค้ชให้กำลังใจชีวิตของมนุษย์สิ่งต่างๆรวมถึงตัวเองเรื่องของการเงินหาเยอะแต่ก็ใช้เยอะ9ดาบเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือว่าบางคนกำลังจะเป็นหนี้หนี้ที่เกิดประโยชน์ Wheel of Fortune บ้านอสังหาริมทรัพย์ข้าวของมือหนึ่งมือสองที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนมีโอกาสประสบความสำเร็จติดต่อกันใช้เวลาสักนิดช่วงนี้บางทีธนาคารนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการปิดหรือว่าธนาคารในห้างก็ต้องไปไกลสักนิดหนึ่งเดินทางสักนิดหนึ่งบางคนต้องอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องเข้าสถานที่เป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าสถานที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการเงินการทองธุรกรรมจะได้ดีอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งมีโชคมีลาภดวงดีกับหมายเลขบ้านเลขที่ให้โชคครับ Wheel of Fortune ขึ้นมาขนาดนี้สถานที่นะครับโฉนดที่ดินบ้านเลขที่สลับสับเปลี่ยนจะให้โชคให้ลาภได้ดีความรักครับดีเป็นที่สุดเลยเมื่อไพ่10ถ้วยขึ้นมาคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่มีครอบครัวแล้วเลิกลาไปแล้วมีตำหนินั่นเองก็คือเรียกว่าพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดจะมีโอกาสเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสร้างฐานะดูแลหัวใจสมานหัวใจคนมีครอบครัวแล้วมีความสุขที่สุดครับมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเดินทางช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลูกก็จะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้หรือคนเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยเหลือลูกได้ก็เรียกว่าเป็นอันเกื้อกูลซึ่งกันและกันมีความสุขครับอาหารของกินความรักห่วงเวลานี้แหละครับจะเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันเรื่องของสุขภาพก้าวดาบขึ้นมานี้ต้องระวังเกี่ยวข้องอะไรเจ็บคอมีเสมหะไมเกรนปวดหัวเพราะฉะนั้นต้องเอาใจใส่ช่วงนี้นะครับกับเรื่องของการพักผ่อนน้อยหรือใครเจ็บป่วยอยู่ใช้เวลาสักพักสักระยะจะมีอาการที่ดีขึ้นมีความผาสุกทานยาหาหมอหรือว่าเรียกว่าพักฟื้นด้วยตัวของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรช้าๆไว้สักนิดหนึ่งนะครับหรือแนะนำไปทำบุญที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิโรงศพสิ่งต่างๆและก็มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับการไปงานอวมงคลหรือเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยได้นะครับ